อย่างต่ำละสองหมื่นที่ผมดูนะครับ ประมาณนี้เฉลี่ยประมาณนี้ที่จะขาย
อันนี้มันได้สองเดือนแล้วเนี่ยมันเริ่มจะเป็นปกติแล้วเนี่ย
เออแล้ว
ปกติแล้ว
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมตัวนี้
ครับก็ดีขึ้นแล้วตามขาตามอะไรมันก็เป็น มันเป็นแผลอยู่เห็นไหมมันจะรอยแผลที่เป็นนั่น
อืม ครับ
มีแต่แผลของ
นี่ใช่ไหม
ครับเนี่ยตัวนี้มันจะรอยเป็นสีดำๆนี่มันหายแล้วเนี่ยตกสะเก็ดแล้วมันปกติแล้วนะ
แล้วตัวไหนพี่ชี้ให้หน่อย อันนี้หายกี่เดือนแล้ว
อันนี้มันสามเดือนแล้วครับตั้งแต่เริ่มเป็นเริ่มแรกเลยนะ นี่แผลนี่เห็นไหมมันถ้ามันหลุดมันจะออกเป็นเลือดอย่างนี้แล้วต้องเอาไอ้นั่นมาทาด้วย
เดี๋ยวนะ
นั่นมันเริ่มหายแล้วนี่มันตกสะเก็ดแล้ว
อ๋อจะเป็นแผลอย่างนี้
ครับ พอพอมันหายมันจะตกสะเก็ดไปแบบนี้นี่มันหายแล้วนี่ตัวไอ้ที่เป็นจุดดำๆเนี่ยมันหายหมดแล้ว
ครับ อืม
มันเหลืออยู่แผลนี่ต้องทายาตัวแผลสีแดงๆ
สิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทในวันนี้ที่มาแจกจ่ายให้เราพิสกินนะครับของพี่น้องในตำบลช่างปีซึ่งมีทั้งหมดจำนวนเก้ารายให้รีบดำเนินการตั้งคณะกรรมการ ประชุมเพื่อจะเบิกจ่ายให้เร็วที่สุด น้ำยาที่ฆ่าเชื้อไปก่อนหน้านี้แล้วหมดไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่แจกจ่ายให้
ป่า ติดขัดไปหมดทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของสังคมพอลืมตาอ้าปากได้ครับแต่อยู่มา วันหนึ่งคืนหนึ่งก็มีเจ้าโรคนี้มาหา เกษตรกรทั่วทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งทั่วประเทศนั่นแหละครับ บางคนก็เป็นแรงรักษาองค์การมหาส่วนตำบลช่างปี่ได้มามอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินที่ ระบาดแล้วก็ทำให้สัตว์ ได้ตายลงนะครับก็วันนี้เป็นรอบแรก ในจำนวนอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเงินกว่าแสนกว่าบาทนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้พี่น้องเกษตรกรได้ นำไปจับจ่ายใช้สอยจากการที่มีโรคระบาดสัตว์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอซึ่งอำเภอเอง ได้ทำดำเนินการตามขั้นตอนได้สำรวจตรวจสอบ ได้ยืนยันข้อมูลแล้วก็นำเข้าสู่การประชุมพิจารณาของกชภ.อำเภอ ซึ่งทั้งอำเภอศรีขอรภูมิมี โรคระบาดของลัมปีสกินเนี่ย ส่งผลกระทบทั้งสิบห้าตำบล และในส่วนของ ตำบลช่างปี่นะครับซึ่งท่านนายกองค์การมหาส่วนตำบลท่านได้สำรวจตรวจสอบงบประมาณ ในองค์การมหาส่วนตำบลในการช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติแล้วท่านยังพอมีงบประมาณที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ ท่านจึงได้ตัดสินใจ ที่จะให้การช่วยเหลือแล้วก็อำเภอจึงได้ ให้อนุมัติในข้อมูลแล้วก็พิจารณาแล้วก็ได้ส่งเรื่องให้องค์การมหาส่วนตำบล ได้ดำเนินการ เบิกจ่ายงบประมาณมาช่วยเหลือซึ่งวันนี้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นรอยยิ้มของเขานะครับซึ่ง ปกติแล้วโคกระบือต่างๆที่เขาเลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตเป็นอาชีพหลักที่เขาสร้างรายได้ แต่เมื่อได้มาเสียชีวิตลงนะครับก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน ไหนจะเรื่อง ภาวะที่มีการระบาดของเชื้อโควิดที่ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้วเกษตรกรท่านได้บอกผมว่า เงินที่รับการเยียวยาต้องมีตั้งแต่หลักพันจนหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยในแต่ละแต่การเสียหายของแต่ละคอกนะครับ ท่านก็เงินจำนวนนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะนำมาช่วยเหลือในการจับจ่ายใช้สอยได้อยู่หลายเดือนสองเดือนสามเดือนขึ้นทีเดียวนะครับเกษตรกรก็มีกำลังใจขึ้นที่เห็นภาครัฐ ได้เร่งรัดเร่งรีบแล้วก็ช่วยเหลือเขาอย่างจริงใจเห็นผล นะครับเป็นรูปธรรมวันนี้นะครับซึ่งได้มาได้มอบอยู่หน้าคอกเลยนะครับเพราะว่าจะได้ถือว่าได้โอกาสมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ได้ตรวจดูอีกครั้งหนึ่งด้วยเพราะว่าคงจะไม่มีเพียงรอบนี้แต่อย่างไรก็ตามปศุสัตว์อำเภอศีขรภูมิก็ได้พยายามที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิด รอบ คือป้องกันไม่อยากจะให้มันเกิดอีกนะครับอย่างเต็มที่นะครับก็พยายามป้องกันเช่นการมาฉีดพ่นเช่นการจัดหาวัคซีน นะครับก็เพื่อที่จะให้ยุติหรือระงับปัญหาแก้ไขปัญหานี้ให้เกษตรกรต่อไปซึ่งต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปี่ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือ
ต่ออีกต่อเลยเอา เอาต่อ
ต่อเลยครับเรียกต่อเลย
นัดทางไหนเรา
เรียกต่อ
นัดนัดคนไหนที่นัด โอเค
ในนั้นนั้นคนไหนโอเคเข้าเลยครับเข้าเลยมา
ยินดีด้วยเด้อได้เงินช่วยเหลือ